สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวนะครับของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ที่อยากจะ นำมารีวิวนะครับ หรือมาแนะนำนะครับในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปเปิดตัวมาแล้วนะครับ อันแรกก็จะเป็น ตัวอย่างบางตอนนะครับ ของภาพยนตร์อินเดียนะครับ Double R นะครับ แล้วก็ เป็นคลิปที่2นะครับ เป็นคลิปตอนเปิดมิวสิกวิดีโอสวยๆนะครับ ของทีมงานศรีทองคำฟิล์มอ่างทองนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ฉายโดยระบบ ดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็นระบบ surround รอบทิศทางนะครับ ซึ่งในภาพคลิปนี้ก็มีลำโพง surround วางให้เห็นอยู่นะครับ ลองสังเกตให้ดีนะครับ ก็นับว่าเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่เป็นของดีอยู่คู่เมืองอ่างทองมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ ฉายในระบบฟิล์มนะครับ จนปัจจุบันนี้นะครับก็เข้าสู่ระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ซึ่งเป็นแฟน FC นะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดอ่างทองก็ดีนะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่เคยสัมผัสหน่วยหนังหน่วยนี้ก็คงจะประทับใจไม่น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆที่ชื่นชอบในการดูหนังนะครับ เพราะว่าเสียงที่ฉายนั้นก็เป็นระบบ surround รอบทิศทางนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ดูจากหลายๆ เพจทาง Facebook นะครับที่ได้ไลฟ์สด ผลงานของ หน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับศรีทองคำฟิล์มนี้ก็ถือว่าเสียงดีทีเดียวนะครับ ซึ่งคลิปแรกนะครับก็ขอขอบคุณนะครับจากเพจอ่างทองนะครับ แล้วก็ภาพบางส่วนนะครับ แล้วก็คลิปเก่าๆนะครับ ที่นำมาในวันนี้ก็เป็นของเจ้าของหน่วยศรีทองคำฟิล์มเองนะครับ ที่ได้ลงไว้นะครับ ทางผมก็ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปและก็ภาพประกอบนะครับ ที่นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่มีงานการครั้งใดนะครับ อยากจะชมหนังกลางแปลงด้วยระบบเสียง surround รอบทิศทางนะครับ มีมิติเสียงที่ดีในการชมภาพยนตร์นะครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งหน่วยของเมืองไทยนะครับ ก็คือศรีทองคำฟิล์มนะครับ จังหวัดอ่างทองครับ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นหน่วยหนังกลางแปลงของดีประจำอ่างทองอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เป็นแฟนนะครับ ตั้งแต่รุ่นเด็กๆ จนถึงรุ่นโตในปัจจุบันนะครับ ที่เคยดูหนังกลางแปลงหน่วยนี้มาแล้วก็คงจะประทับใจไม่น้อยนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็คงมีไม่มากนะครับ ก็มี สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในผลงานของเราก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม